คืน นี่มัน
อืม
หินจากดวงจันทร์นี่
อืม
เพื่อป้องกันการออกซิเดชันเลยเอาออกซิเจนออกแล้วเอาไนโตรเจนฉีดเข้าไปแทนอากาศ ถ้ามันเป็นของปลอมก็คงไม่ทำขนาดนี้หรอก
โอ
หินที่อพอลโลนำกลับมาจากดวงจันทร์
้
ก็ล้วนกลายเป็นสมบัติของประเทศอเมริกา ของที่ยืมมาจัดในงานแสดงมากกว่าครึ่ง ส่วนใหญ่จะถูกเก็บไว้ที่ฮูสตัน ถ้าเกิดเจ้านี่เป็นของจริงแล้วก็ ไม่หรอกมั้ง
เล่น โรดีเบน นี่แหละ
อ้า เข้าห้องนี้ไม่ได้นะคะ
ต่อมา
ห้องนี้น่ะนะ เป็นห้องที่เก็บของสำคัญสุดๆไว้
ขวาน
และก็มีแต่ของคนสำคัญสุดๆ ที่คุณไม่ควรเข้าไปยุ่งเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ
ใช้ความ หลบ
เพราะงั้นใครก็ตามที่บุกรุกเข้ามาในห้องนี้
ปับ
จะต้องโดนอาคุสังคุซังจัดการ
อาวุธสมุซันเหรอ แต่อาวุธไม่ใช่แบบนี้นี่
อย่าหลบนะ
ยังไงพวกเราก็ยึดมั่นในความยุติธรรมเหมือนกันอยู่แล้ว
ยังไงก็ เรียกว่าเราจะล่อให้มันมาตีโดมาเกสได้นี้ใช่ไหม
ในนี้มีหินดวงจันทร์ของท่านพี่อยู่ เอ๊ะ ฮะ มีอะไรออกมาด้วย
แย่แล้วไนโตรเจนข้างในมัน ถ้าเกิดมีออกซิเจนเข้าไปข้างในจะทำให้เกิดออกซิเดชันได้ รีบไปเอาไขควงกับเทปกาวมาก่อน เร็วเข้า
ฮะ ซ่อมได้ไหม
ผมพอจะรู้ระบบด้านในคงไม่น่าจะมีปัญหา
เด็กคนนี้เป็นอัจฉริยะงั้นเหรอ
ดูจากปฏิกิริยาเมื่อกี้ ว่าแล้วเชียวว่าหินนี่
พอ
ต้องเป็นของจริงอยู่แล้ว เพื่อปลอบใจท่านพี่
เพิ่มแอทแทก
ท่านย่าอุตส่าห์ไปยืมหินนี่มาให้ท่านพี่เลยนะ
ฮะทำเพื่อซึกษะจังเหรอ ทำไมต้องทำแบบนั้น
ทำไมนั่นเหรอ เอ๊ะ นี่นายไม่รู้เหรอว่าท่านพี่เป็นใคร
แล้วก็
เรียบร้อย เท่านี้ก็ไม่เป็นไรละ
ว้าว ขอบคุณนะคะ
สุดยอด
อัดตัวบนต่อ
นี่นาย ไม่รู้อดีตของท่านพี่จริงๆงั้นเหรอ
ว้าวอีกบัตโทเอ้
จะว่าไปก็ไม่เคยเห็นเธอพูดเรื่องอดีตให้ฟังเลยนะ
ย บัตโท
แต่ก็มีบางอย่างที่พอรู้อยู่นะ
มันต้องไม่ว้าวอ่ะ
อย่างเรื่องที่มือของเธออุ่นมาก เป็นคนที่ทำอาหารเก่งสุดๆ แล้วก็ชอบนอนละเมอด้วย ตอนนอนจะชอบมัดผมเป็นนางกบ
โอ้
แล้วก็ยังมีอีกอย่าง
ย
เวลาที่เธอยิ้มจะน่ารักมากๆเลยทึ่งเลย
เรื่องพวกนี้ฉันก็รู้เหมือนกันย่ะ
โอ้ยมันหลบบ่อยไปอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะ รวบรวมความกล้าของเธอแล้วยื่นมือออกมา
แล้วก็
ฉันจะจับมือเธอไว้เอง
มันก็จะ ตบอันนี้ก็ไม่เป็นไร
เธอทำได้อยู่แล้ว
ตัวด้านขวาขยับขึ้น
ในตอนนั้น ตอนที่ได้จับมือของท่านพี่ ฉันก็ได้สาบานกับตัวเองว่าจะยกชีวิตนี้ให้กับท่านพี่ แต่แล้ว ทำไมถึงเป็นนายได้ล่ะ ทำไมคนที่ไม่รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับท่านพี่ถึงได้แต่งงานกับท่านพี่ล่ะ มีเพียงฉันเท่านั้นที่จะทำให้ท่านพี่สมหวังได้ คนที่จะแต่งงานกับท่านพี่นะ คนที่จะแต่งงานกับท่านพี่ต้องเป็นฉันเท่านั้น เดี๋ยวสิจิโตเสะจัง คนคนนี้เป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยหินดวงจันทร์ของซึคาสะจังไว้นะ ขอโทษนะคะ เรื่องเมื่อกี้ ขอบคุณจริงๆนะคะ
เดี๋ยวสิ เมื่อกี้ถ่ายรูปไว้ด้วยเหรอ
เอ๊ะ จู่ๆร่างกายมันก็ขยับไปเอง รู้ว่านี่เป็นคำสั่งจากเรจู
นี่มันเหตุผลบ้าอะไรเนี่ย
ไม่ต้องห่วง เพื่อเป็นการขอโทษ เดี๋ยวฉันจะใช้ Photoshop แต่งให้แล้วกัน
ต้องหลักฐานปลอมกันขนาดนี้เลยเหรอ
เรียบร้อย ไม่นึกเลยว่าเราจะถ่ายรูปออกมาได้ดีขนาดนี้
เดี๋ยวสิแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยนี่ แล้วก็ยังตัดต่อได้เนียนแถมก็เร็วอีกต่างหากฝีมือระดับนี้ควรลาออกจากเมจแล้วไปฮอลลีวูดเถอะแต่ว่า
ถ่ายออกมาได้ดีจริงๆด้วย
ซึกษาจังมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ อันนั้นมันรูปตัดต่อจาก Photoshop
เวลาแค่นี้ถ้าตัดต่อรูปได้ขนาดนั้นก็ควรไปทำงานที่ฮอลลีวูดแล้วสิ
ที่พูดมาก็ถูก ผมเองก็คิดแบบนั้นนะ
สมกับเป็นรูป
ไม่ต้องตัดเลยตแต่งก็ดูธรรมชาติสุด
เนอะ ท่านพี่เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าผู้ชายคนนี้มันแย่แค่ไหน เพราะงั้นรีบไปหย่ากับผู้ชายคนนี้จะดีกว่าทั้งหมดก็เพื่อตัวท่านพี่เอง
ๆอย่าเหรอ
นั่นนะสิ สงสัยเรื่องนี้ต้องคุยกันแบบจริงจังแล้ว
อะไรกัน
เพราะฉะนั้นคุณสามีช่วยมาทางนี้หน่อย ดูเหมือนว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องรีบ ถ้าฉันเป็นลาบูจังแล้วก็ป่านนี้นายโดนฉันโจมตีด้วยไฟฟ้าไปแล้ว ดูเหมือนจะไปได้
คือว่าเขาคงไม่ฉวยโอกาสหนีไปหรอกใช่ไหมคะ
เอ๊ะ
คือว่าคือสึกษาจังที่จริงแล้วรูปนั่นนะ
คุณสามี คิดว่ารูปตัดต่อแบบนั้น
โอ้
จะทำให้ฉันโกรธคุณสามีได้จริงๆงั้นเหรอ เอ๊ะ
อย่านะ
งั้นเมื่อกี้ก็
โอเค
ก็แค่แสดงละครเพื่อหนีออกมาไง แล้วก็ถ้าฉันโกรธขึ้นมาจริงๆ มันไม่จบแค่นั้น เดี๋ยวสิท่านพี่ ถูกจับได้แล้วเหรอเนี่ย ดีล่ะ เราก็ไปกันได้แล้ว มาหนีไปด้วยกันเถอะ ทางนี้
เออ
เป็นทางลับที่ชิโตเซะเองก็ยังไม่รู้
แค่รอดตาย เพื่อจบ
นี่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยจริงๆ
ได้โปรด
บางที
ตบ
มันอาจจะเป็นเพียงอดีตที่ยากลำบากเกินกว่าที่
ตัวฟ้าก่อน
จะคิดถึงมันได้
เยี่ยมมา แล้วมาตบดาร์คให้รอด
แต่สำหรับผมแล้ว มันไม่ใช่ปัญหาเลย
แค่รอด
โอ้
โอเค
ทางนี้ทางนี้
เพราะสิ่งที่สำคัญสำหรับ
ติด จบ
นั่นก็คือ
อย่าหลบนะเครื่องไงนะหลบตอนนี้
การได้อุ้มลูกของเธอ ได้เห็นรอยยิ้มที่น่ารัก
มันต้องอย่างนี
และได้อ้ยู่ข้างๆเธอต่อจากนี้
โอ้
ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ย
อ๋อ
นี่คือสูตรใหม่อ่ะเมื่อคุณมีโดมาเกต
ที่นี่ โบสถ์งั้นเหรอ
ใช่แล้วโบสถ์นี้ชื่อว่าอเล็กซานดาโค เป็นโบสถ์ร้างที่ตั้งอยู่บนเนินเขาคฤหาสน์หลังนั้นสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยเมจิ เพื่อป้องกันเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน ก็เลยสร้างทางลัดนี้ขึ้นมา
เฮ้
เพราะเป็นสถานที่ที่วิเศษมากๆ ก็เลยอยากให้คุณสามีได้เห็นน่ะ
มาดูครับ
อ๋อ
สิ่งสำคัญคือ
มันเป็นแบบนี้เองเหรอ
คุณจะต้องทำติดอาวุธประมาณนี้ถามว่าเพื่ออะไร
ซึคาสะจัง
อาวุธที่ใส่ให้โดมาเกสคือมันทำให้พลังป้องกันลดลง
ถ้าวันไหนคุณไปเจอเรื่องดีๆมา
พอพลังป้องกันน้อย HP น้อยอ่ะมันจะทำให้ศัตรูเล็งมาโดมาเกสไง
จากนี้ไป ผมจะบอกคุณเป็นคนแรก แต่ถ้าวันไหนคุณเจอเรื่องแย่ๆมา
แล้วตามเพื่อแรกโดมาเกสมันไม่โดนกายภาพ
ผมก็จะแบกรับไปกับคุณด้วย แบ่งปัน
ส่วนฮัตสัน ต้องเน้น HP ให้เยอะประมาณ 1,550 หรือ 1,600 ได้ยิ่งดี
สนับสนุนกันและกัน ผมอยากจะเป็น สามีภรรยาแบบนั้น
HP เยอะๆ เพื่อให้รอดจากการโจมตีของคู่แข่ง
ผมจะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจ
เหมือนกัน
ที่เลือกผมเด็ดขาด
ดาร์กดีมเนี่ย
เหมือนกำลังโดนขอแต่งงานเลยนะ
เน้นไปทาง HP เยอะๆเหมือนกันเพราะถ้า HP น้อยอะตอน
จะขอแต่งงาน
turn 3 turn 4มันจะมาอัดแทน แต่ HP เยอะมันจะพุ่งไปทางโดมาเกสแทน เหมือนกัน เมตันก็ต้องเน้น HP เยอะๆ พอโดมาเกสต่ำคนเดียว ไกเซอร์ดากอน3ตัวมันจะพุ่งไปหาโดมาเกส3 turn แรกครับ แล้วก็จะเป็นไปตามคลิป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป